สวัสดีครับ ชาวราศีตุลนะครับ แบบหนึ่งนะฮะจัดก่อนอึ๊บประมาณนี้ ชาวราศีตุลของพวกเรานะ เกิดวันที่ระหว่างวันที่ 18 เดือนตุลาคมถึงวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนนะครับ โอ้แทนชอบพลังงานของพวกเรานะครับ <laughs> ของชาวราศีตุลนะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่แบบหลายคนอาจจะคิดว่าตรงนี้นะครับเป็นความวุ่นวายเนาะแต่แทนรู้สึกว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่จะมานะโอเค อันดับแรกขออนุญาตครูบาอาจารย์ก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลามาดาเซโซหังสาตานามา ลามาดาเซโซหังสาตานามา องค์นะโมกุรุเดฟนะโม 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 โลกาสมัสตาสุขิโนภวันตุ ชานติ ชานติ ชานติโอเค ว่าด้วยเรื่องพลังงานของปีพ.ศ. 2567 ของพวกเราจะเป็นอย่างไรนะครับ แทนจะดูพลังงานเกี่ยวกับพลังจิตให้ 1 2 พลังงานของพวกเราเป็นอย่างไร 3 พลังงานของทั้งปีปีหน้านะ โดยรวมปีหน้าจะเป็นอย่างไร ประมาณนี้เดี๋ยวนะขอหาไพ่ก่อน ไม่ได้เตรียมไพ่ไว้ก่อน โอเคเอาสำหรับนี้ ตรงกลางนั้นคืออะไร ปีหน้าพลังงานของพวกเราเป็นอย่างไร Dragon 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 เลยเหรอ เหมือนคุณได้พบตัวตนที่แท้จริงนะครับ ข้างล่างเป็นเลข8 เลข8คืออะไร อ๋อ เลข8คือความสมบูรณ์พูนผล ความมั่งคั่งก็ได้นะ ความร่ำรวยก็ได้นะครับ พลังงานของพระแม่ธรณีก็ได้นะครับ The Empress เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความสมบูรณ์แบบพลังงานที่ดีนะครับ Dragon เป็นไพ่ใหญ่ไพ่เอกนะครับ คือมีอำนาจเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ของคุณนะ โอ้โอเค โอเค ว้าว มีเงินเข้ามาแต่ว่ามีเรื่องที่ต้องสูญเสียด้วย อันนี้คืออะไร อ๋อ อาจจะต้องมีการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ใหญ่ด้วยนะครับตะลึมตึมตึม สองฝั่งนี้คืออะไร สองฝั่งนี้คืออะไร Don't worry, be happy. Gratitude นะครับ Be grateful for all you have อ๋อ เป็นพลังงานที่เราจะได้รับการขอบคุณก็ได้นะ แล้วก็ Dolphin ก็คือ Don't worry be happy แสดงว่ามีเรื่องที่คุณจะต้อง ไม่สบายใจนะครับ แต่ว่า มันก็จะผ่านไปได้ มันก็จะผ่านไปได้ แต่ใบแรกขึ้นมาคือเป็น Dragon ไอ้ตรงวงวงตรงนี้คืออะไรข้างบนนะครับ จะเปิดตรงนี้ Vacation is take time for relaxation and adventure เป็นปีที่ผ่อนสบายๆอ่ะเนาะผ่อนคลาย แต่อันนี้มันยังแคบไป เป็นปีที่โอ้ โอ้มีโอกาสมีโชคเข้ามาด้วยนะ แต่ถ้าแทนเปลี่ยนไพ่เป็นไพ่จักรวาลดูนะ ดูว่าใบแรกขึ้นมาตรง Dragon จิตของคุณเป็นยังไง Star Family นะครับ You are part of a team of soul coin in support คุณเป็นเมล็ดพันธุ์ของดวงดาวอ่ะ เขาจะความหมายเมล็ดพันธุ์ของดวงดาวไหม เมล็ดพันธุ์ของดวงดาวคือมีบางทีมีภารกิจ มีหน้าที่ บางอย่าง ที่ต้องทำที่ต้องรู้ มาเพื่อช่วยมนุษย์บ้าง มาเพื่อเจริญจิตวิญญาณบ้าง เพราะว่าองค์ประกอบในบนโลกมนุษย์นั้น มันมีอุปกรณ์ธาตุสี่ให้พวกเราได้เจริญนะครับ โอ้ จะบอกว่า question everything anything is unlike must go ความหมายคือสิ่งที่คุณสงสัยอยู่อะปีนี้มันจะคลาย มันจะเข้าใจ มันจะได้รู้ Child of the Cosmos นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ คุณเป็นลูกของจักรวาลนะครับ Child of Cosmos เห็นไหม Force don't follow ก็คือ Pray for new plans be the leader be the leader you will with your hand ก็คือคุณสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางของคุณเองได้ Wait wait ก็คือบางอย่างมันก็คือต้องใช้เวลาหน่อย แต่เป็นว่าขอสรุปภาพรวมของพลังงานจิตวิญญาณของคุณว่าปีนี้เป็นยังไงนะ ขึ้นมา Star Family คือคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานจักรวาล หรือได้ทำหน้าที่บางอย่างที่เกี่ยวกับจักรวาลนะครับ เสาสองต้นนั้นคืออะไร ต้นที่หนึ่ง อยู่ในอ้อมกอดของพระแม่ธรณีนะครับ Surrender holding opportunity a stream of life ฝั่งหนึ่งก็คืออยู่ในอ้อมกอดของพระแม่ธรณี อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลมาถ่ายทอดความรู้ให้ Deep Love Mother Milk แล้วก็ Birds as a Patel นะครับ แสดงว่าเหมือนจะมีครูมาสอนนะเป็นครูจากจักรวาลหรือสายจักรวาลเข้านะครับ พูดข้อความมันเป็นลอยๆเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของจิตบ้าง อันนี้เรื่องของพลังงานต่อไปเรื่องของจิต เรื่องของจิตแล้วก็การปฏิบัติของพวกเรา เป็นจังได ถ้าเรื่องของจิตที่มีกระทบกับเราก็คือ ตัวขันธ์ห้า ร่างกายของพวกเราปีหน้าเป็นยังไง ก็คือรูปนั่นเอง ปีหน้ารูปเป็นยังไง ไม่ใช่ปีหน้าสิ ปีนี้นะครับ ปี67ทรพราดาก็คือความรักเนาะ ต่อด้วย ความรู้สึกปีนี้เป็นยังไง ว้าว เป็นไพ่พระขึ้นเลยเหรอ พระพุทธเจ้าคือตรัสรู้ เป็นไพ่พระขึ้นนะ ต่อมาความรู้สึก สัญญาของพวกเราเป็นอย่างไร แข็ง ขยายทีละอันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแทนลืม รูปของพวกเรานะครับเป็นไพ่ความรักขึ้น เป็นไพ่ความรักความมีเมตตาขึ้น รูปของพวกเราปีหน้าเป็นอย่างไรนะครับ รับรู้ตามสัญชาตญาณก็ปกติ อ๋อตามกรรมนะครับปกติ ต่อมาความรู้สึกของพวกเราปีหน้าเป็นอย่างไร ถ้าความรู้สึกที่มันเด่นชัดมากนะครับปีหน้าคือ คุณได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เกี่ยวกับธรรม ใช้คำว่าเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับภาษาของธรรม เนี่ยมันเป็นไพ่พระขึ้นตรงความรู้สึกนะครับ ต่อมาตรงสัญญาเป็นไพ่ราชา ได้อภิญญา6แล้วก็ การปรุงไม่ดีอ่ะโอเค อภิญญา6กับปรุงไม่ดีอยู่ตรงสัญญาแสดงว่าของเก่าของเดิมเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วขอให้พวกเราอย่าได้ ยึดติดกับมัน ของเก่าจะเกิดขึ้น ของเก่าของเดิมวิชาเดิมความรู้เดิมนะ จะเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาสังขารเครื่องปรุงแต่งของพวกเราเสถียรไหม ใช้คำว่าเสถียรนะ คือเราจะตามรู้ความ เขาเรียกว่าความชอบหรือไม่ชอบของพวกเราได้เป็นอย่างดีอะถ้าเป็นอย่างนี้นะ มันดีมากเลยนะสัญญา6ขึ้นแล้วก็รูปฌานถ้าเป็นแบบนี้คำตอบก็คือว่าคุณ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมจน <coughs> โอ้อันนี้ไอจะไอขึ้นอาจจะพูดผิดขออภัยนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นรู้ตัวทั่วพร้อมแต่ ขออภัยครับแป๊บหนึ่ง แต่ก็คือ เวลาที่จะปรุงอะครับ เวลาปรุงดีปรุงไม่ดีต่างๆมันเกิดการพิจารณาก่อนเพราะว่าความรู้สึกคุณดี <coughs> สุดท้ายตัววิญญาณ นี่แหละเชื่อมกับจักรวาลเป็นยังไงของคุณ วิญญาณเป็นวิญญาณแบบใหม่อ่ะ <laughs> มันจะมีวิญญาณแบบใหม่หรอ วิญญาณก็คือตัวรับรู้นะ แล้วเป็นไพ่เกี่ยวกับการเกิดใหม่ ไพ่เกี่ยวกับการเกิดใหม่ ความเป็นและความตาย อ๋อ มีปัญหาหน่อยนะ เราอาจจะมีความลังเล มีความสงสัยอยู่บ้าง อาจจะสัมผัสได้บ้าง แต่ก็แล้วก็มีความลังเลสงสัยอยู่ด้วย ตรงนี้นะครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมที่มีปัญหาก็คือตรงวิญญาณ ที่มีปัญหาตรงวิญญาณ ตรงจุดอื่นดีหมดเลยในขันธ์ห้าของเรา ฉะนั้นตัววิญญาณมันมีตัวมากระทบแค่6อย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจแค่นั้น ซึ่งของคุณจะมาสัมผัสตรงจมูก ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหม ถ้าพูดถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงไหนของคุณจะมีปัญหาที่สุด ขอดูนะ ในเรื่องของวิญญาณนะครับ วิญญาณ ตัวที่จะรับรู้วิญญาณก็จะมีตา ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ โอ้ หนักแน่นมากเลยนะเนี่ยชอบ ไม่ได้กระทบอะไรมาก ว้าว แสดงว่าปีหน้า พลังงาน <laughs> ปีนี้ของพวกเรา ดวงตาของคุณมองเห็นแล้วเกิดแรงบันดาลใจ หูของคุณฟังแล้วเกิดปัญญาขั้นสุดยอด ใช้เขาฟังสามารถทำให้คุณบรรลุ หรือเข้าใจสัจธรรมอย่างลึกซึ้ง จมูกคุณเนี่ยสามารถสัมผัสถึงเซนส์มีไวต่อเรื่องกลิ่นมากเลยนะ ร่างกายดี อันนี้ลิ้นเนาะก็คือสัมผัสได้ดี ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างดี ประมาณนี้นะ ไพ่พระออกมา2รอบแล้วนะ ทีนี้เรามาดู รายปีมั่งเป็นยังไง ปีนี้ทั้งปีนะฮะ พลังงานของเราเป็นอย่างไร ภาพรวม1ใบ เอ๋ 4ดาบ เหมือนรอ 2ดาบ 4ดาบ 2ดาบ โอ้ 8ดาบ ไตรมาสที่1เป็นยังไง ไตรมาสที่2ไตรมาสที่3ไตรมาสที่4พอเป็นทางโลกเนาะไม่ค่อยดีแต่ถ้าเป็นทางธรรมของคุณดีมากครับ ทางโลกไม่ดีทางธรรมดี ให้เลือกแหละสองอย่างเนาะ <laughs> จะเอาโลกหรือจะเอาธรรม การเงินเป็นยังไง ไม่ค่อยดีการงานเป็นยังไง เริ่มต้นใหม่หรือไม่ค่อยใส่ใจการเงินการงานสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพดี ความรักเป็นยังไง ความรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอมาแตะเรื่องนี้ต่างกับทางจิตวิญญาณมากเลยอะ ทางโลกมีปัญหา ถ้าทางโลกมีปัญหาแบบนี้ครูบาอาจารย์แนะนำยังไงดีนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเป็นอย่างนี้ครูบาอาจารย์เทพ นะครับท่านใดมาดูแลปีนี้ครับ ให้กับพวกเรา มาแก้สะเดาะเคราะห์ให้กับพวกเรานะครับเป็นอย่างไรท่านใดขึ้นมาหนึ่งใบ โอ้ทุกๆท่านช่วยเหลือได้หมดเลยนะ สามารถไปแก้ได้นะพวกนี้นะครับไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ถวายโลงศพ ไปถวายโลงศพ อันนี้ก็ช่วยได้นะเหมาะสมดีเห็นไหม ไปถวายโลงศพ ไปสวดมนต์ภาวนาอันนี้ก็ช่วยได้ ไปปล่อยปลา อันนี้ก็ช่วยได้ <coughs> ถ้าท่านใดที่สวดมนต์ภาวนาอยู่แล้วช่วยได้ไหม อันนี้ช่วยได้ไพ่พระพิฆเนศขึ้นสำเร็จ เห็นไหมครับว่า จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่มันก็มีวิธีแก้ ถ้าอย่างที่เราทำบุญเข้าใจสัจธรรมอย่างถ่องแท้แล้วก็สามารถทำให้ทางโลกสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ เข้าใจได้อันนี้เป็นทางเลือกนะไพ่ทางเลือกนะครับนี่ก็คือ ไปนรกหรือว่าสวรรค์ <laughs> เราสามารถเลือกได้ประมาณนี้ เข้าใจได้ครับ โอเคหมดแล้วนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณ นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จบนเส้นทางจิตวิญญาณ ได้พบกับความสุขที่แท้จริงความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ โลกาสมัสตาสุขิโนภวันตุ ชานติชานติชานติครับ